สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ถ้ายังจำได้นะครับ ผมเคยซื้อเคส Hardcase นะฮะ มาจาก Hardcase Thailand ตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผมใช้แล้วเป็นยังไง รู้สึกประทับใจยังไง แล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียตรงไหนนะฮะ ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้ง เนื่องจากผมได้ของใหม่มานะ ซึ่งผมมีความประทับใจมากขึ้นไปอีก มันทำให้ผม ประทับใจ Hardcase อันนี้มากขึ้นกว่าเดิมไปอีกเยอะเลยนะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ย Hardcase ของผมใส่ของได้แข็งแรงทนทาน แต่ปัญหาก็คือไส้ในมันเป็นฟองน้ำซึ่งแกะไปแล้วนะฮะ แกะเท่าไหร่เท่านั้น คือแกะให้ใส่กล้องได้2 body 2นะ เลนส์4แล้วก็แฟลชอีก2สำหรับตัวผมนะ ที่แกะไปครั้งที่แล้วอ่ะ อย่างนั้นนะฮะ มันก็อยู่อย่างนั้น <laughs> มันก็ใส่ได้เท่านั้นนะ ซึ่งวันดีคืนดีเลนส์งอกหรือไม่ก็เลนส์เปลี่ยน 50 1.4 สั้นๆนะ Canon เปลี่ยนเป็น 70-200 เอาแล้วดิ ใส่ไงอ่ะ ปัญหาเกิดครับ ก็เลยเซ็งๆกันอยู่พักหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนี้ได้ของใหม่มาปุ๊บ มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้น แล้วก็ รักเจ้า Hardcase อันนี้มากขึ้นเลยฮะ นั่นก็คือ ไส้ในแบบใหม่ที่ใช้กับ HC 512 โดยเฉพาะจะเห็นได้ว่า เป็นไส้ในที่ทำลายข้อจำกัดของ Hardcase นะฮะ เพราะว่า Hardcase เนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือไอตัวฟองน้ำลูกเต๋าที่เราแกะ เป็นยังไงก็อย่างนั้นเนี่ย แล้วตัว Hardcase เนี่ยมันจะความจุมันจะน้อยนะครับ ไส้ในแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้เยอะมากขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้บ่อยเท่าที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ผมมี2 body กับอีก6เลนส์2 3 4 5 6 6 เลนส์2แฟลช อุปกรณ์อื่นๆอีกเล็กน้อยนะฮะ วันพรุ่งนี้ผมอาจจะขายเลนส์3ตัวนี้ แล้วไปซื้อ 70-200 ซึ่งเป็นกระบอกยาวๆ ผมก็ทำการเอา2อันนี้ออก เลนส์3ตัวนี้ขายไปแล้ว เอา 70-200 ยัดโพะลงไปตามแนวยาว จบนะครับ วันดีคืนดีผมขาย 70-200 ซื้อเลนส์3ตัวนี้มาแทน มากลับคืนมาเหมือนเดิม เอา 70-200 ออก เอาช่องมาแปะเหมือนเดิม ใส่เลนส์3ตัวคืนไป จบครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ไม่รู้ดิ ผมได้มาแล้วผม โคตร happy อ่ะ จากเดิมที่ ผมใส่2 body ใช่ไหม แล้วผมต้องเอากระเป๋าใส่ accessory ไปด้วย คือต้องใส่ไอตัว ชาร์จเชิ้ตอะไรพวกเนี้ย ใส่ตัว memory card ใส่ที่เป่าลม ใส่ ผ้าเช็ดเลนส์ ต้องใส่ไปในเป้อีกใบหนึ่ง เพราะว่ามันไม่พอนะฮะ วันนี้ผมสามารถใส่ทุกอย่างไว้ใน Hardcase ใบเดียวได้ ชีวิตมันดีดี ไม่ <laughs> รู้จะบอกยังไงดี นิดนึง เจ้าเคสอันนี้เนี่ย หลังจากใช้งานมาแล้วสักพักหนึ่งผมก็มีข้อติติงนิดนึงเป็นสิ่งที่มันต้องมีในเคสอันนี้ก็คือตรงนี้ครับตำแหน่งที่เป็นล้อหมุนเนี่ย ด้านล่างของมันเนี่ยถึงจะเป็นฟองน้ำแบบใหม่เขาเรียกอะไรช่องใส่แบบใหม่แล้วเนี่ย มันก็ยังมีร่องมี พลาสติกนูนๆขึ้นมาอยู่นะตรงนี้ทำให้ผมไม่สามารถใส่แฟลชแบบนี้ได้นะฮะเพราะว่าใส่ลงไปแล้วมันจะติด พลาสติกยื่นๆตรงนี้นะผมก็เลยใส่แฟลชแบบนี้ลงไปแทน นะครับมันก็จะหลบกันพอดีนะแฟลช2ตัวก็จะอยู่ที่ตำแหน่งซุ้มล้อพอดีนอกนั้น เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยอะ happy มากๆสำหรับใครที่กลัวว่า ไอ้เจ้าเคสแบบนี้เนี่ยมันจะกันกระแทกได้ดีเท่าฟองน้ำหรือเปล่านะฮะผมอยากจะบอกนิดนึงว่า เวลาเราใส่เลนส์นะฮะและเลนส์มันมีความสูงออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเรามีฟองน้ำข้างบนนี้คอยกดเลนส์ตรงนี้ไว้เนี่ยให้มันติดกับพื้นกระเป๋าพื้นกล่องอยู่แล้วนะฮะทำให้ เวลาเราลากเราเข็น มันไม่ได้โยกเยกไปมานะครับไม่ได้โยกเยกไปมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการกระแทก ผมว่าไม่ค่อยต่างนะกับใช้ฟองน้ำสักเท่าไหร่ จะมีปัญหาบ้างเช่นตรงนี้อย่างนี้ก็คือเลนส์มัน เตี้ยกว่า เจ้าตัวนี้หน่อยหนึ่งนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเลนส์ของผมเนี่ยมันเบาผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นสาระสำคัญในการที่มันกลิ้งไปกลิ้งมาหรือขยับนิดหน่อยอยู่ในกระเป๋าคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือถ้าใครกังวลจริงๆ คุณก็สามารถที่จะเอาฟองน้ำอันเดิมอะ <coughs> ฟองน้ำที่อยู่ในเนี้ย ของเดิมอะครับแกะเป็นแผ่นแล้วก็มาวางแปะข้างบนแปะข้างบนไปเพื่อที่จะให้เวลาเราปิดกระเป๋าแล้วเนี่ยฟองน้ำเนี่ยมันไปกดเลนส์ให้ติดกับก้นเคส ทำให้มันอยู่นิ่งๆนะมันก็จะไม่ขยับไปมา มันก็จะลดโอกาสในการที่จะทำให้ เลนส์มีปัญหาลงไปอีกนะฮะซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรผมก็เลยไม่ได้ทำนะผมก็ไว้อย่างเงี้ยผมว่าโอเคแล้วโอเคมากๆไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ลองดูครับใครที่สนใจ ไส้ในแบบใหม่นะฮะลองติดต่อ Hardcase Thailand ดูผมว่า เจ๋งเลย เพราะว่านอกจากพื้นที่ที่ได้มากขึ้นแล้วเนี่ย เคสของเราก็ยังเป็น IP67 อยู่เหมือนเดิมนะกันน้ำกันฝุ่นอยู่เหมือนเดิม ปกป้องกล้องที่เรารักได้เหมือนเดิมครับ ลองดูวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ